ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านผากะเจ้อ หมู่ที่ เก้า ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ตั้งอยู่ในชุมชนบนพื้นที่สูง มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สิบสอง ไร่ อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติแม่สอด มีครูประจำศศช สองคน ปฏิบัติหน้าที่ในการดำเนินการจัดกิจกรรมทางการศึกษาของศศช โดยกระตุ้น ส่งเสริม สนับสนุน และจัดการศึกษาเพื่อให้ทุกคนในชุมชนได้เข้ามาเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองชุมชน ให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านผากะเจ้อ เป็นแหล่งให้บริการการศึกษาแก่คนในหมู่บ้าน และยังเป็นที่พักอาศัยของครูด้วย การจัดศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ มีทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ และสื่อต่างๆ ที่ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เรียนรู้จากครู และเรียนรู้จากการพูดคุย สนทนาและแลกเปลี่ยนความรู้ความคิด นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆของชุมชน กิจกรรมการศึกษาต่างๆ ที่จัดขึ้น ไม่จำกัดเพศ วัย วัน เวลา และสถานที่ ไม่ใช่เรียนเพื่อรู้เพียงอย่างเดียว แต่เน้นการฝึกทักษะให้สามารถนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
ครับผมนายชนะเปรมปรีผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดตากนะครับ ในประเด็นของการนำโครงการพระราชดำริศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนา คุณภาพของประชาชน หรือว่ากศนเพื่อประชาชน โดยนำหลักคิดของศาสตร์พระราชามาประยุกต์ใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาชีวิตของ พี่น้อง ชุมชนชาวบ้านผากะเจ้อ โดยนามของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงผากะเจ้อ ในการลงพื้นที่ของผมได้เห็นสภาพของการเรียนรู้จากคุณครูได้ส่งเสริมพัฒนาในการที่จะพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พบว่า ในพื้นที่ของ การจัดกิจกรรมซึ่งมีปัญหามากมาย ในเรื่องของการ บริหารจัดการน้ำ บริหารจัดการทรัพยากรเชิงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นดินปุ๋ยแสงแดดหรือพลังงานอื่นๆเพื่อที่จะมายกระดับ ในการที่จะมาบูรณาการให้แมทชิ่งกับการที่จะให้เด็กได้เรียนรู้และเข้าถึงศาสตร์ตรงนี้อย่างชัดเจนก็เกิด ความคิดว่า ทำอย่างไรที่จะทำให้เด็กๆได้เข้าถึงองค์ความรู้ ก็ นำพา ให้คุณครูหรือผู้บริหารสถานศึกษาที่ที่อยู่กศน.อำเภอพบพระและก็ครูศศช.ในศูนย์การเรียนแม่ฟ้าหลวง บ้านผากะเจ้อนี้มาร่วมกันวางแผน ร่วมกัน ออกแบบเพื่อให้มันตอบโจทย์ในการที่จะสร้างฐานการเรียนรู้ภายใต้ของหลักศาสตร์พระราชาแต่ละฐานละฐานให้เกิดกระบวนการที่บูรณาการขับเคลื่อนไปโดยการลงมือปฏิบัติจริงอย่างชัดเจนเรียนรู้ในพื้นที่ของผากะเจ้อโมเดลซึ่งผสมผสานกับโครงการตามพระดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการขับเคลื่อนของโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารนั้น ประการสำคัญก็คือเอาโครงการ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันบูรณาการกับโครงการ หลักของศาสตร์พระราชาไม่ว่าจะเป็นฐาน ของการ จัดทำเกษตรอินทรีย์เพื่อสิ่งแวดล้อมจัดทาง จัดจัดสร้างจุลินทรีย์ ฐานต่างๆทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยก็เกิดจาก ความต้องการที่จะแก้โจทย์ปัญหาชีวิตในการที่จะ นำความรู้ไปประกอบอาชีพโดยเฉพาะเด็กๆก็ได้มีอาหารที่มีคุณภาพ ประกอบกับในการที่นำพาองค์ความรู้ไปถ่ายทอดองค์ความรู้กับชุมชนแล้วชุมชนก็ได้เกิดซึมซับและเรียนรู้จากลูกๆและหลานของของเขาทั้งหลายนั้นน่ะได้นำพาทำกิจกรรมต่างๆที่ก้าวไปทีละขั้นทีละเล็กละน้อยนำพาไปสู่ของการพัฒนาและยกระดับของการที่จะทำเองลงมือปฏิบัติเองแล้วผลิตอาหารผลิต ผลผลงานที่เกิดจากการเรียนรู้นำพาไปสู่ของการออกแบบและการแก้โจทย์ปัญหาแต่ละชีวิตแต่ละครอบครัว ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในในการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษาคือกศน.อำเภอพบพระของคุณครูศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านผากะเจ้อแล้วก็ตลอดจนเด็กๆและชุมชนนั้นคงจะได้ประโยชน์แล้วก็คงนำมาซึ่งการพัฒนาคุณภาพชีวิตผากะเจ้อโมเดลโดยสมบูรณ์ครับ ขอบคุณครับ
ศศช.บ้านผากะเจ้อ ได้ดำเนินการจัดการพื้นที่เพื่อพัฒนาปรับปรุงผังการใช้ประโยชน์ของพื้นที่ศศช.ให้เหมาะสม เกื้อกูลกันตามสภาพจริงที่เกิดขึ้น ให้เป็นศูนย์บริการความรู้ เป็นแหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุน ให้กับประชาชน ครู นักเรียน หรือผู้สนใจมาศึกษาเรียนรู้ โดยมีการฝึกเทคนิค การถ่ายทอดความรู้ให้แก่นักเรียน ให้สามารถเป็นวิทยากรประจำฐานการเรียนรู้ ในการนำชมสถานที่จริง และการเผยแพร่ผ่านทางสื่อออนไลน์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรทิพย์ทองสุข ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ประจำศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านผากะเจ้อ กศน.อำเภอพบพระ สำนักงานกศน.จังหวัดตากค่ะ สำหรับที่มาของโครงการนะคะ ก็สืบเนื่องมาจากหลังจากที่ได้มาเป็นครูปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นี่ สิบห้า ปีกว่าแล้วค่ะ ได้เห็นมองเห็นสภาพแวดล้อมของชุมชนนะคะ ที่ถูกแวดล้อมไปด้วยพื้นที่ทางการเกษตรเพื่อการค้า ซึ่งจะมีการใช้สารเคมีเป็นจำนวนมาก น้ำในฤดูแล้งเองก็ไม่พอใช้ในหมู่บ้านค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านจะนำน้ำเนี่ยไปใช้ในภาคการเกษตรจนมากเกินไป จึงทั้งผู้นำชุมชนและก็เยาวชนเนี่ยก็มีความคิดเห็นตรงกันว่าพื้นที่ศศชเราเนี่ยมีมีความเหมาะสมในการจัดศูนย์เรียนรู้ในการที่จะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ จึงมามาร่วมกันคิดร่วมกันวางแผนกันขึ้น เพื่อที่จะอยากทำศูนย์เรียนรู้ในการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแบบอย่างให้แก่ชุมชนและก็ท้องถิ่นค่ะ โดยโดยสำคัญที่สำคัญก็คือ ต้องการให้นักเรียนเนี่ยมีและก็ชุมชนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้องค่ะ แล้วก็มีการนำเอามาเป็นอะไรคะจัดการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนด้วยค่ะ โดยโดยมีการบูรณาการระหว่างโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ตามพระราชดำริ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันเข้าด้วยกัน จึงเกิดคำว่าศูนย์เรียนรู้ผากะเจ้อโมเดลขึ้นมา โดยมีนักเรียนเนี่ยเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจค่ะ ในชุมชนหรือว่าโดยทั่วๆไปค่ะ สำหรับกระบวนการดำเนินงานนะคะ หลังจากที่ได้มีการเยาวชนและผู้นำชุมชนได้เข้ารับการอบรมกลับมาที่ยังหมู่บ้าน แล้วก็มีการ มาประชุมวางแผนกันระหว่างชาวบ้านผู้นำแล้วก็ครูเองนะคะ โดยมาคิดร่วมกันว่ามีการกำหนดจุดว่าเราจะทำที่ไหน และจะขอประสานขอเครือข่ายอย่างไรบ้าง ก็ซึ่งก็ได้มีการทำเสนอโครงการขึ้นไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลพบพระค่ะ ซึ่งทางทางทางอบต.พบพระเองเขาก็เห็นเห็นดีด้วย ก็เลยสนับสนุนเรื่องของเครื่องจักรในการขุดสระใหม่ แล้วก็ขุดลอกบ่อเก่า ขุดนาขั้นบันได หลังจากนั้นก็จะมีการเริ่มกำหนดฐานการเรียนรู้ว่าจะมีอะไรบ้าง ซึ่งซึ่งก่อนที่จะกำหนดเนี่ยเราก็มีการนำเด็กไปดูงานในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงค่ะ ซึ่งก็ได้มาทั้งหมดอยู่หกฐานเรียนรู้ด้วยกัน ก็จะเป็นหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่ สองก็จะเป็นเรื่องของฐานภาชนะจากวัสดุธรรมชาติ สามเป็นเรื่องของปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สี่ของปุ๋ยหมักอินทรีย์ ห้ ฐานเตาอบถ่าน หก ฐานปลูกผักอินทรีย์ค่ะ ซึ่งแต่ละฐานเนี่ยเราก็จะมีวิทยากรซึ่งเป็นนักเรียนของเราเองนะ เป็นการฝึกการเทคนิคการเป็นวิทยากรเพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับชุมชนหรือผู้ที่สนใจนะคะ ซึ่งถ้าผู้สนใจที่เข้ามาก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ค่ะ ส่วนอีกอันนึงที่สำคัญก็คือนักเรียนนะคะ นักเรียนเนี่ยที่เป็นผู้เป็นวิทยากรเนี่ยที่เป็นผู้ถ่ายทอดเนี่ยได้ฝึกในเรื่องของการใช้ภาษาไทยในการกล้าแสดงออกนะคะ เพราะว่าภาษาไทยเนี่ยเด็กๆบางครั้งนะอ่านออกเขียนได้จริงค่ะ แต่ว่าไม่เข้าใจความหมายก็มีนะคะ ซึ่งเด็กก็จะเด็กจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของภาษาก่อนความหมายก่อน ซึ่งจะถึงจะไปถ่ายทอดให้คนอื่นเขาเข้าใจได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรีคีรีธีรกุล ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านผากะเจ้อค่ะ จากการที่ ได้เข้าร่วมกิจกรรมคือ โครงการศูนย์เรียนรู้ผากะเจ้อโมเดล ได้รับ เกี่ยวกับการพัฒนา ทำให้ ชุมชนมีการพัฒนามากขึ้น ชาวบ้าน สามารถดำรงชีวิตได้ด้วยตนเองค่ะ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน แล้วก็สามารถช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติได้ดี อ่าแล้วก็ มีความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจค่ะ ทำให้ นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิราพร ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ สิ่งที่ได้ ความรู้จากโคกหนองนาโมเดล คือฝึกความกล้าหาญ กล้าพูด และกล้าแสดงออก และนำสิ่งที่รู้ไปเผยแพร่ให้ผู้อื่น และ นำสิ่งที่รู้มาใช้ในชีวิตประจำวันและครอบครัวได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธันวา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ สิ่งที่หนูได้รับจากผากะเจ้อโมเดล หนูมีความรู้ความเข้าใจเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมากขึ้น และสามารถนำไปให้ความรู้แก่ผู้ที่มาชมได้ และสามารถนำไปใช้ที่บ้านก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผากะเจ้อโมเดล เป็นกิจกรรมที่เกิดจากครูศศชหรือครูดอยตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่มุ่งหวังให้ประชาชนทุกคนที่นี่ได้อยู่ดีกินดี มีการศึกษาที่เท่าเทียม กิจกรรมเหล่านั้นถูกขับเคลื่อนผ่านสถานที่เล็กๆที่เรียกว่าศศชผากะเจ้อ ที่วันนี้ไม่ใช่ทำหน้าที่เป็นเพียงสถานที่สำหรับการมาเรียนหนังสือแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น วันนี้ที่นี่ได้ทำหน้าที่เป็นทั้งสถานที่ให้การศึกษา เป็นแหล่งเรียนรู้ที่จะสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร การเกษตร การปศุสัตว์ ดินและน้ำแล้ว แต่ ยังเป็นสถานที่สำหรับการเรียนรู้ของคนทุกช่วงวัยในการพลิกฟื้นพื้นแผ่นดินให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนผากะเจ้อ ให้มีความสุขและยั่งยืนต่อไป